สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวนะครับ ตอนนี้ก๊อกก๊อกนิวมาทำบุญกับเจ้าปู่ชาแนลแล้วก็ท่านทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล แล้วก็เชฟยัน แล้วก็ยูทูบเบอร์อีกหลายช่องนะครับ ที่วัดบ้านกกตูมตำบลกกตูมอำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารนะครับ มามอบ เงินนะครับช่วยเหลือให้กับ
แล้วผมยืนตรงไหนอ่ะ
คนแก่และก็เด็กนะครับในชุมชนบ้านกกตูม
เร็วๆมันร้อนอย่าตากแดด
เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันนะครับ นี่ครับ บรรยากาศนะครับ แดดก็จะร้อนร้อนหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเที่ยงแล้วนะครับ
ต้องเอารหัสมาจากผมก่อน
ก็มียูทูบเบอร์นะครับ ช่องแมงกะบี้นะครับ แล้วก็เชฟยัน
ยกไปเลยไม่ได้เหรอ
นี่นางรำก็จะเตรียมตัวรำนะครับ
โอ้โหวันนี้
นางรำก็จะเตรียมตัวรำ
เอาแม่ครูยังไงลำตรงไหน
นี่ครับ
รำแข่งแดดนะโมนี่แหละ
นี่ครับ
เอาตรงกลางแดดนะ
แข่งแดดเลย
มียาลมยาหม่องไหม
ไม่ต้อง
คนละร้อยใช่ไหมครับ โอ้ยบ้าหรือเปล่ามาถึงจากนู่นแล้วครับบอกครับ
เอานะผมจะดูนะ
แจกคนละเท่าไหร่ตอนนี้เราก็ไม่สามารถบอกได้ต้องไปให้การชั้นศาลครับ
แมงกะบี้
เราไม่บอกตรงนี้
ถอยไปอีกตัวนั้นน่ะ
นางเรียม
พากันเบิ่งยังนี่นะ
1,200แล้วอ่ะ
นี่ครับ
เจ้าปู่อยู่นี่เจ้าปู่อยู่ช่องผมนี่
นี่เจ้าปูครับ
ยังไม่ลดไปไหนเลย2 วันเราคนไรอ่ะ
ไหนช่องใครช่องเจ้าปู
ก็จะปู
ครับก็
นี่ครับ นี่นะครับ บรรยากาศที่วัดนะครับ โอ้ อันนี้คนหนีหมดแล้วให้ FC ดูอะไรนี่มาทางนี้ ผมมัวแต่เดินไปนะครับนี่ครับ แม่ครูก็จะเตรียมตัวรำนะครับนี่เจ้าปู่ก็อยู่ตรงร่ม ซึ่งแดดร้อนมากครับ นี่ครับ นี่ครับ น้องตูมตามก็มาครับ นี่ครับ สวัสดีครับครับ นี่ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราย้ายไปมุมเชฟยันนู่นนะครับ จะได้ให้มูดูมุมอื่นด้วยนะครับนี่ โบสถ์สวยนะครับ กำลังก่อสร้างนะครับ แม่ครูสมจิตก็กำลังจัดทำเตรียมเครื่องเสียง นี่ครับ นางรำ
ไหน
จะมาดูนะครับ
สองหรือบอกไมโครโฟน
มาดูตรงนี้เราจะอยู่ตรงนี้ครับนะครับ เจ้าปู่ มารอลุ้นนะครับ ว่าแม่ครูจะรำเพลงอะไรนะครับ วันนี้ นี่ครับโอ้ในนี้มีต้นผักหวานด้วยท่านผู้ชมนี่ ต้นผักหวานป่านะครับ อยู่ในวงล้อซีเมนต์ นี่
โล
นางรำก็เตรียมรำ
เอานางรำช่วยกันจัดเก้าอี้ให้หน่อยเร็ว
ทำไมมันไม่ดังอะแม่ครู
ไม่ดังก็เปิดให้มันดังได้ โล ดังยัง
ยัง
ยาวขนาดไหนคะ
นี่บรรยากาศในวัดนะครับ ตอนนี้ครับ
อ๋อดังให้ถึงบ้านกกอก
นี่ครับ
โอ้โห เชฟยันใจร้ายจังเลย
บรรยากาศในวัด ลมเย็นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ลมเย็นมาครับ
ดังไหมคะ
ลมเย็นโชยมา
โลเทสโลโลโล
ครับผม นางรำก็จะเริ่มรำนะครับ
เอาบ้านกกอกบ้านกกตูมกกอกกกตูมเกษตรสมบูรณ์เชิญมารวมกันที่นี่ได้เลยนะคะ มาทุกหมู่บ้านมารวมกันตรงนี้เลยที่มีรายชื่อต่าง ที่มีรายชื่อ ดังไหม บอ
โลโลหนึ่งโอ้ยบอกยังไงเนี่ยยามึงไงนี่แม่
<laughs>
โอ้ถ่ายก็คอยแท้นี่โอ้ยไม้มีเท่านี้ป่ะนี่
บอ
อันนี้คนมักไม่
หนึ่งโล โลเอายังไงเอาไงเอาไง
แห้งแล้วนี่สุดแห้งแล้วนี่
โลหนึ่งสองสามโอ้ยมันยิงกันดอกยืนหลังนี่เออหนึ่ง เนาะ
เอาแม่ดามาครับสวัสดีครับแม่ดา
ท่านผู้ชมถ้าใครได้ยินเสียงผมก็กดหนึ่ง
ครับแม่ดาอยู่บนวัดเหรอครับเมื่อสักครู่เนี่ยอ๋อ ครับ แม่ดาไม่ได้ไปจำปาดงดำนากับเขาเหรอ
ไปมาเมื่อวานนี้ค่ะ
อ๋อไปมาเมื่อวานนี้
พอดีแม่ไม่สบายก็จะไปหาแม่
อ๋อครับแล้ววันไหนจะไปอีกครับนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ก็เสร็จภารกิจก่อนค่ะต้องบวชสามีก่อน
ครับ ครับโอ้จะบวชสามีก่อน
15
ค่ะ
21 22
ไม่ได้เข้าเลยเข้าไม่ได้อยู่นี่นะมด
โลโลโลได้ยินป่ะ
นี่ครับ
ได้อย่างแย่
ได้ยินป่ะได้ยินป่ะทุกเจ้าได้ยินผมไหมอ่ะ เงียบปิดพอได้ยินมันบอกพอได้ยิน
ดูหลังเชฟยันไปนะครับ FC ครับนี่เดี๋ยวเชฟยันก็จะร้องสาลิกาไร้หลังแล้วครับได้ไหมแล้ว
เอา เอาพอ เอา
รวมกันตรงนี้จะรำก่อนเร็วๆ
อ่ะ
เอาสาลิกาไร้หลังก่อน
เอาละครับ
แน่
เอาไหนก่อนเอาไหนก่อนลำก่อนเหรอ
ท่านว่าให้รำก่อน
ลำ
ล้ำก่อนเลยครับล้ำก่อนเลยครับ
รำก่อนครับ
เราแจกก่อนให้ค่อยรำก่อนนะ
ล้ำก่อนก็ได้ครับ
มาเด้อ
อ่ะ
เอา
ล้ำก่อนล้ำก่อนล้ำก่อน
ไม่คนแก่บางคนเขานั่งนานไง
คนที่เขา
แจก
ไม่อยากดูเขาจะกลัวจะคน
เขานั่งนานเขานั่งนานให้คนแจกก่อนเลยดีกว่าคนแก่
แจกก่อนเนอะ
เอาเลยเอาเลยตาม
ครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับมาเด้อผมแม่พี่น้องปอปอโอนปุ๊บปุ๊บทำเนียทุกคนเด้อเอามาพี่เอามาพี่
สบาย นะครับตอนนี้ผู้เฒ่าผู้แก่
ครับเอาพี่
เสียงในฟิล์ม
พิธีกรเสียงอะไรขึ้น
แล้วก็
ท่านจะปู่ไปนั่ง
กำลังมา
อ้าวเชฟยันบังกล้องนะครับท่านผู้ชมเราหนีก่อน
โอเค
เด็กเริ่มนอน
เอาครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็
ศูนย์เด็กนอน
โอ้ทีมงานเพิ่นไปไหนเนี่ย
โอ้ยแม่น้อยก็ให้หัวใจเชฟยันมาไม่หยุดเลย
ทีมงานเพิ่น อันซองกันซองกันพุ่นเด้อนี่ปะ
ให้คุณครูเขา
นี่นะครับ
ก๊อกนิวเขาส่องอีกบรรยากาศหนึ่งครับก็แล้วกันเพราะว่า
ครับ ครับเห็นบรรยากาศหมดเลยครับ
ถ้าท่านใดส่องในมุมเดียวกันเนี่ย
สวยมาก
YouTube เขาก็บอกว่าคุณไปก๊อปปี้เขามา
ครับ
เราเป็นส่องคนละมุมเนาะ
นี่
นี่ดูนี่ดูนี่
เชฟเสียงดังฟังชัด
เพิ่ นเอาไม้เท่านะไม้เท่าพิเศษเพิ่นว่านะ
โอ้ไม้เท้าวิเศษ ไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรท่านทนายบอก
โอ้ยผมพายเงินมาแม่จะมาขอเกียรติเบิร์ดก็มีใครถามผมว่าถุงอะไรครับผมนี่ถุงเงินนะครับท่านผู้ชม
เนี่ยถุงเงินนะครับเนี่ยถุงเงินนะครับ
ถุงเงินครับผมก็
ไม่มีถุงทองนะครับมีแต่ถุงเงินไหนส่องก่อน อู
เห็นบ้อเนี่ยโอ้ยเกือบก็มี
ของแท้
เกือบมีฮอดเกือบหามกัน
โอ้โหเป็นปึกเป็นปึกเจ้าหาว่าไปแต่หัว
บอแมนเกือบผม อันนี้มาแล้วเกือบใส่วะ
มาหมดแล้วบอกมากกอกมาหมดแล้วเป็นบอ
มาหมดทุกคนเองครับ
นึกว่าผู้ใหญ่บ้านเพิ่นว่า
มันบอก
เจ๊ยันนึกว่าผู้ใหญ่บ้าน
ก็นี่แหละผู้ใหญ่บ้านกกตูมคนใหม่ จะย้ายสำมะโนครัว
อันนี้คุณเขียนอะไรที่ไหนครับ
นี่ครับ
รายชื่อ
ดูนะครับท่านผู้ชมดีใจนำเจ้าปู่และคณะสายบุญครับผมสาธุบุญด้วยกันนะครับ ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันทุกท่านเลยนะครับ นี่ครับ ก็เจ้าปู่มาทำบุญที่นี่ก็ ด้วย FC นั่นแหละครับที่อุดหนุนนะครับ สินค้าและก็ผลิตภัณฑ์จากเจ้าปู่นะครับ
เด็กก่อน
มีหลายอย่างนะครับ เสื้อนะครับ ที่เจ้าปู่ได้ ทำออกมา
ค่ะ
นะครับ
ครับ
บอกแล้ว
นี่ครับเห็นไหมครับเงินสดๆนะครับอยู่ในกระเป๋าเนี่ยครับที่เชฟยันสะพายอยู่นี่คือเงินสดนะครับท่านผู้ชม
ไหนครูมารับแทน
เงินสดนะครับนี่
อันนี้ของแม่ครู
อ๋อครับผม
อันนี้ครูศูนย์เด็กเขา
นะครับ กระเป๋าเนี่ยครับกระเป๋าเงินทั้งนั้นเลยนะครับ นะครับ
เอามาครบแล้วนะครับเนาะ
นี่คือกระเป๋าเงิน
มาเมื่อแล้วบ่
ฮัลโหลฮัลโหลครบแล้วเนาะครับเนาะ
เนี่ยครับกระเป๋าเงินนะครับท่านผู้ชม
ขออภัยนะคะ
นะครับ
ผู้ใหญ่บ้านกกอกเช็คมาหมดแล้วยัง11คน
นะครับ
ครบไหมฮะ ไม่ครบใช่ไหมมีตัวแทนรับแทนเอาผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง มาครบยัง หมู่ 14ยังไงก็
เนี่ยนะครับ ได้เยอะอยู่นะครับท่านผู้ชม
ตอนนี้ก็กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวกกตูมที่รักทุกท่านนะครับเนาะแล้วก็ที่กกอกนะครับผม
นะครับ เจ้าปู่พูด จริงทำจริงจ้าครับผม
กกอก
กกอกด้วยกกตูมด้วยเกษตรสมบูรณ์นะครับเนาะ
เกษตรสมบูรณ์ บ้านเดียวกัน
ครับผมพ่อแม่พี่น้องกกตูมทุกคนเนี่ยนะครับเนาะก็
ครับ ดูบรรยากาศโดยรวมนะครับท่านผู้ชมจะได้เห็นกว้างๆครับนี่
ผมเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเยี่ยมเยือนนะครับแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่ง
จะได้เห็นท่านทนายนิทัศน์เชฟยันนะครับแล้วก็เจ้าปู่ครับ
ที่ท่านทนายท่านแล้วก็เจ้าปู่นะครับให้ผมเป็น
นี่ครับ
โฆษกครับท่านผู้ชมเป็นโฆ
เชฟยันเป็น
ษกพิเศษนะครับเนาะ
พิธีกรนะครับ
ก็วันนี้ก็เอารีบๆเนาะเดี๋ยวฝนจะตกนะครับเนาะ
เดี๋ยวฝนจะตกก็จะแจกนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้นะครับบรรยากาศการทำบุญนะครับของ เจ้าปู่กับท่านทนายนิทัศน์นะครับนำทีม มาทำบุญนะครับ ที่นี่ในวันนี้นะครับ